อืม มาครับแซ่บๆแล้วครับผมก๋วยจั๊บอุบลเรา อ่ะครับอู้ ก๋วยจั๊บยวนอุบลครับก๋วยจั๊บอุบลเรา ซุปเปอร์ตรีมเลยครับ ปาด นะครับโหระพาเขา เก่าครับ อ่ะ อ่ะ ใส่พริกลงไปเพราะมันจะแสบหอมๆครับผม นะครับ โอ้เบิ่งครับซุปเปอร์ ซุปเปอร์ตรีนเขา แซ่บนะครับ ลงโตเลย อืมหอมๆเลยครับ สวัสดีครับอยู่ผมครับมันโอ้ยไปจับเงินอุบลแซ่บครับนะ โอ้ เงาเลยครับ โอ้โห อืม โอ้ อืม โอ้หอมหมูยอบน อีสม นี่อีสมมันหวานมาก แบบเฮียแตก จุดแซ่บ เลยครับ อืม อืม ซุปเปอร์โอ้ เออ อืม โอ้ ซุปเปอร์ มาครับ บาดเด็ดโอ้ โอ้แสบลงตัวเลยครับผม อืม อย่าลงตัวนะครับมาที่นี่อย่าลืมแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับที่นี้สวัสดีครับ